โดยส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้รู้จักกับคุณตุ๊กกับคุณบ๊วย แต่ว่าโดยไม่ส่วนตัวผมก็เห็นว่าทั้งคู่ทำงานดี แล้วก็คุณบ๊วยเนี่ยเคยเจอกันที่ CDC
อืม
งานประมูลของช่วยน้ำท่วมของทางเครื่องดื่มสิงห์เกี่ยวกับเรื่องฟุตบอล
อืม
เขาเป็นพิธีกร
อืม
พอเห็นข่าวทั้งคู่เลิกลากันก็เสียใจด้วยแต่ว่าประเด็นสำคัญคือ เมื่อมามองในมุมของบันเทิงเนี่ย
อืม
ข่าวบันเทิงมันเข้าไปใกล้ตัวกันไปหรือเปล่าทำไมต้องหยิบฉวยจับเจาะลึกอะไรแบบ มันเลยก็สะท้อนว่า นี่เป็นคู่หนึ่งที่เลิกกันก็จริง แต่ถ้าในมุมบันเทิงเนี่ยเขาบอกว่านักข่าวบันเทิงทำหน้าที่เกิน ความเหมาะสมไปหรือเปล่า ถ้าผมเลิกกับอ้ำพัชราภานะครับ ถ้าเกิดได้คบนะครับ ผมไม่วันแถลงข่าวเลย
อืม
อาจารย์ปีเตอร์คิดว่ายังไง
เนี่ยแหละคืออะไรที่เป็นเบอร์หนึ่งนะฮะจะถูกดูแลตรงนี้เป็นเสมอและอยากจะเอา จะขี่ไปกับกระแสเบอร์หนึ่งเสมอ เราบอกอ้ำพัชราภาเนี่ยมันไปเรื่อยเพราะว่าอะไรครับเขายังครองความเป็นดาราที่น่าสนใจที่สุดคนหนึ่ง
แต่นี่ก็สะท้อนว่าตัวดาราเองก็เล่น marketing เป็นกับสื่อ media ข่าว
ผมมองตรงผมมองอีกต่างมุมนะครับมองต่างมุมว่าอ้ำก็อาจจะต้องการเล่นอีกอย่างหนึ่งก็ได้ว่าไอ้ที่คุณกำลังเล่นงาน ฉันเนี่ยนะฉันจะหาทางหลบยังไง และซื้อเวลาตรงนั้นว่าฉันจะข้ามจากเอ็มโพเรียม
ไปพารากอน
ไปพารากอนหรือจะไปที่อื่นยังไงเพื่อซื้อเวลาในการคิดว่าเขาจะตอบอะไรเขาคิดไอ้ออกก็ได้
บางคนมองว่าเขาคิดออก แต่เขาเก็บเอาไว้หมด สมมุติจะพูด100ก็พูด 80 20 ไปอยู่พารากอน อีก 50 ไปเพื่อโอเปเรียม คืองานนี้มันเลยกลายเป็นว่า ผู้สื่อข่าว
อืม
จอมขยันก็เจอดาราที่ พลิกซ้ายพลิกขวาได้รวดเร็วเหมือนกัน
อืมทางนั้นต้องบอกว่าผู้สื่อข่าวต้องเก่งขึ้นกว่านี้สิรู้จักต้อน
แสดงผู้สื่อข่าวโง่ป่ะ ไม่โง่นะ
คือผู้สื่อข่าวจริงๆอ่ะรู้อยู่แล้วจะรอยก็พูดเนี่ยก็พูดนำก็สิ
มันกลายเป็นความสัมพันธ์แบบนี้หรือเปล่า ระดับความสัมพันธ์เป็นอย่างนี้เปล่าว่ามาว่าฉันเหรอฉันเป็นนักข่าวนะพูดจาอย่างนี้ฉันไม่ลงข่าวให้
มันก็อยู่ที่ว่านะ เราพูดเราก็ต้องนำเขาสิ
ผมให้สัญญาครับว่า ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับ ถ้าอาจารย์ปีเตอร์กันมีโอกาสได้ไปออกสื่ออยู่ทำกลางลงหนัง แล้วผมเป็นนักข่าวตรงนั้นนะ ผมจะเดินเข้าไปแล้วก็เอาไมค์เนี่ยถามตรงๆอาจารย์ปีเตอร์ต้องตอบตรงๆนะไม่มีการขยับข่าว
ถามตรงๆไปเลย ตรงๆ
ไม่มีแน่นอน
ถามเลยที่ทดสอบเลย
ทำไมถึงอ้วน ทำไมถึงอ้วน
ทำไปถึงอ้วนเลยนะเพราะว่าปากเป็นเหตุต่อไปนี้ต้องหุบปากซะบ้างแล้ว